แจกเงินพี่น้องกลุ่มเปราะบางในวันที่ 10 มิถุนายนนี้จะได้คนละกี่บาท มีคุณผู้ชมถามมาไปตามข่าวให้นะครับสำหรับเงินกลุ่มเปราะบางเข้าพรุ่งนี้เนาะ 10 มิถุนายนนี้นะครับ เริ่มจากกลุ่มน้องๆเด็กแรกเกิด ยังคงได้เงิน 600 บาทต่อ 1 ท่านเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเงินผู้พิการนี้นะครับ แบ่งตามขั้นบันไดอายุ ต่ำกว่า 18 ปีได้คนละ 1,000 บาท มากกว่า 18 ปีได้คนละ 800 บาทครับส่วนเงินผู้สูงอายุนะครับ ก็ยังคงแบ่งตามขั้นบันไดอายุเหมือนเดิม อายุ 60 ถึง 69 ปีได้ 600 70 ถึง 79 ปีได้ 700 80 ถึง 89 ปีได้ 800 และ 90 ปีขึ้นไปยังได้ 1,000 บาทนะครับ ยังไม่มีกลุ่มไหนที่ได้เงินมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือเงินจะเข้าพรุ่งนี้ก็สามารถไปกดออกมาใช้ได้เลย ก็ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ถามมาได้เลย สตางค์ก็จะไปตามข่าวแล้วก็ตอบคุณมาในคลิปนี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่อง satangmedia ด้วย แล้วเจอกันในข่าวต่อไปนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ